อุ้ยหูแข็งมากเลยอ่ะแข็งใช่ไหมเอ้ยแข็งอ่ะพวกนี้เอ้ยนี่คือผิดปกติ มือมาค่ะโอ้หัวร้อนมากเลยอ่ะไปทำอะไรมาเราลองสังเกตตัวเองเวลาที่เราควรจะบอกให้คนทั่วๆไปเนี่ยเขาสามารถสังเกตความผิดปกติของเขาได้อย่างเช่น ถ้าเขาหัวร้อนเหงื่อออกปวดศีรษะเขามีความเสี่ยงต่อเส้นเลือดในสมองตีบนะเพราะแสดงว่าความร้อนมันขึ้นไปตลอดเวลาแล้วมันไม่ลงสิ่งที่จะตามมาคือผมคุณหงอกก่อนวัยอันควรแล้วก็ผมร่วง นะคะแล้วก็เป็นรังแคแสดงว่าความร้อนมันเกินแล้วมันทำให้หลอดเลือดมันแข็งแล้วมันก็เป็นอาการปวดหัวอาการไมเกรนมันจะตามมาด้วยนอนไม่หลับ ถ้าเป็นแพทย์แผนไทยการคั่งอยู่ ที่มันคั่งอยู่บริเวณเนี้ยถ้าเราลองลูบใต้ตาเราดูสิคะถ้ามันไม่มีอะไรกึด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 นะมันเรียบไปเนี่ยมันโอเคนะแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรดังกึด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 เนี่ยแสดงว่าหรือว่าถุงใต้ตาเราเริ่มใหญ่เนี่ยแสดงว่าอันเนี้ย คุณคือก่อนที่คุณจะไปทาอะไรที่มันสวยอะคุณเคลียร์ให้มันนิดนึงได้ไหมถ้าโดยความจริงมนุษย์ไม่ได้เป็นสิวเป็นฝ้าได้ง่ายขนาดนั้นนะถ้ามันไม่มีของเสียที่คั่งอยู่ข้างใน เวลาที่เราเป็นภูมิแพ้เพราะว่า โพรงไซนัสมันแห้งแสดงว่าคุณเป็นคนที่กินน้ำน้อยแล้วก็หายใจสั้นมาก เพราะว่า มันเอาออกซิเจนเข้าไปได้ไม่มากพอ นึกออกไหมฮะมันเป็นออกซิเจนมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของน้ำอ่ะถ้าคุณเอาเข้าไปไม่มากไม่เท่าไม่พอ แน่นอนเลยมันจะแห้งมันแห้งมาจากขั้วปอดของคุณด้วยซ้ำอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็หูนิ่มเห็นไหมลองจับหูตัวเองดูนะ หูมนุษย์เนี่ยคุณต้องเข้าใจนะหูมันเป็นตัวสะท้อนอวัยวะภายในหูมนุษย์โดยทั่วไปมันจะไม่เจ็บเลยนะไม่ว่าคุณจะบีบจะบี้จะอะไรมันยังไงก็แล้วแต่มันจะไม่เจ็บเลยนะ
เจ็บ
เฮ้ยถ้าอย่างนี้คือคุณต้องจับอุ้ยหูแข็งมากเลยอ่ะแข็งใช่ไหม
แข็ง
เอ้ยแข็งอ่ะพวกนี้เอ้ยนี่คือผิดปกติพอหูแข็งสิ่งที่จะตามมานะถ้าเราเอาเรื่องของแพทย์แผนไทยมันก็จะทำให้อะไรฮะเริ่มลมในหูไม่เท่ากัน ถูกไหมฮะเพราะว่าลมในหูไม่เท่ากันเริ่มมีเสียงวิ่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 งในหูเพราะนั้นเนี่ยแค่หูเนี่ยนะ คุณยังไม่เคยจับมันเลยอ่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องจับนะต้องจับหู สิ่งหนึ่งที่ เราไม่เคยรู้ว่ากลิ่นปากอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของกลิ่นปาก ใช่ ไม่ใช่ในปากแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินเนื้อสัตว์เยอะๆลองดูก็ได้นี่ท้าพิสูจน์ท่านผู้ชมทุกคนต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง การที่จะแยกได้ว่าเรามีกลิ่นปากจากข้างในหรือกลิ่นปากจากช่องปาก หรือฟันผุคุณไปหาทันตแพทย์ คุณไปขูดหินปูนคุณไปทำทุกอย่างให้ชีวิตคุณเรียบร้อยคุณแปรงฟันก่อนนอนถูกไหมฮะแล้วตื่นเช้าขึ้นมาคุณลองสังเกตตัวเองว่าถ้ามันเหม็นคาวคอขึ้นมานั่นแหละคือคุณมีปัญหาเรื่องมันย่อยไม่หมดข้างในถ้ามันเป็นนานเข้ามันจะเป็นอะไรคะ เมื่อลมร้อนมันลอยขึ้นมา มันจะเหม็นเปรี้ยวได้เพราะมันหมักการหมักมันเกิดลมร้อนทุกครั้งอะเมื่อมันลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่มันจะเป็นคืออะไรกรดไหลย้อนถูกไหมคะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะเนี่ยแค่นี้เองนะเอาค่อยๆเอ็นไปลูกโอ้โหมันไม่เคยยืดเลยนะช้าๆเนาะช้าๆก็แกว่งธรรมดานี่แหละฮะมันจะทำให้พุงคุณอะ ลดลงไปด้วยนะ